ที่ผ่านม
วาสนา
วาสนาแก้ม
า
แก้มบุ๋ม
บุ๋ม เครื่องเพชร29 กะรัตมันคืออะไรคะ
บนโลกนี้ไม่มีใครสามารถทำได้แล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จริงคุณ
เออ
คนไทยคนแรก
แก้มบุ๋มคนเดียวค่ะคนไทยคนแรก
แก้มบุ๋มคนไทยคนแรก
ของจริงค่ะ
ทุกคนอิจฉาเราค่ะอืม
วาสนาแก้มบุ๋มคือยังไงมันขนาดอะไรมันเปย์ขนาดนั้นเลย
อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ทำไมหนูไม่เกิดวันที่32 31อะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าสิ
หนูจะได้มากกว่า20 29กะรัต
เออ
ไม่จริงๆก็ดีใจค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกที่เราหน้าเราอาจจะแบบฮะ ให้เพชรเหรออะไรเงี้ยยัง
อ่า
เหมือนแบบลิงได้พลอยอ่ะยังไม่ได้รู้คุณค่าว่าฮะเหรอเพชรเหรอแล้วมันยังไงต่ออะไร
อ่า
อ่า
เงี้ยแต่พอรู้ความหมายก็เริ่มจึ้งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าพอเราเห็นจำนวนกะรัตเราตกใจไหมคะอู้ทำไมมันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใจเราคิดแล้วว่าเอาไปเก็บตรงไหน
อืม
กลัวหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจเพราะว่าเขาให้แบบให้เยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบทั้งเพชรให้ทั้งข้อมืออีกอะไรเงี้ยเพราะว่าข้อมือก็ใส่เหมือนกันอะไรของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม นี่
ก็
น่าจะเป็นจำนวนน้ำหนักกะรัตที่เยอะที่สุดในชีวิตที่เคยได้เพชรมาเลยไหม
น่าจะนะคะปกติเนี่ยเราใช้แต่แบบตามสำเพ็งอะ
เหรอ
feel นั้นไป
feel นั้นเพราะเราเป็นคนไม่ระวังไงของมันจะหายนึกออกปะเพชรเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงแรกๆที่เราได้รับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่าเดี๋ยวหาย อ่า
ถึงปัญหาไงว่าจะเก็บที่ไหน
แล้วคุณได้ตีเป็นมูลค่าไหมคุณแก้มบุ๋มครับ
อืม 29กะรัตนี่มันเท่าไหร่เนี่ย
เออได้ถามกันไหมเท่าไหร่คะ
หนูไม่ถามแต่ว่าน้องหนูไปเผือกมาแล้ว
เออ
พี่มันเท่าไหร่พี่ค่ะ
ยังไง
ยังไง
ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
ว้า
อ๋อประมาณเลยนะ
ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
เอาผ่านคันหนึ่ง
ว้ายตายแล้ว
เอาผ่าน
เอาผ่าน
จริงเหรอ
10 ล้านได้
เอาผาดอะไร10 ล้าน
อืม
ก็เยอะอยู่ค่ะอะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เหมือนให้เป็น
เออ
งานแต่งด้วยก็คือจะได้ใส่งานแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมให้ไว้ล่วงหน้าเลยซ้อมใส่ไว้เลย
งั้นก็หารครึ่งไงของขวัญครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของของงานแต่งครึ่ง
เออแต่ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่เราก็คือดีใจในสิ่งมันจริงๆมากกว่านั้นคือความหมายที่เขาตั้งใจจะให้เราใช่ไหม
ใช่เขาเป็นแบบเจ้าบทเจ้ากรอ่ะเป็นคนแบบความหมายเยอะอ่ะ
อืม
อ่า
อันนี้ก็จะต้องมีรายละเอียดอะไรเงี้ยแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นคนมี detail
อ่า
ใช่ในขณะที่เราแบบเด็กผู้ชายแมนๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะแต่ไม่ใช่แค่แฟนเราพ่อแม่เราก็เปย์สู้เหมือนกันทั้งทองทั้งเงินมันอะไรขนาดนั้นนะ
ฉัน เรื่องแม่นี่หนูไม่อยากจะเชื่อ
อ่ะทำไม
พ่อนี่ไม่เท่าไหร่พ่อยังมีสิทธิ์ว่ามีความเป็นไปได้ก็คือตอนเช้ามาพ่ออย่างแรกแล้วก็ให้กล่องของขวัญมาซึ่ง
อ่า
อ่า
กล่องของขวัญนั้นเปิดออกมาเป็นทอ
อืม
งคำแท่ง
อืมเท่าไหร่น้ำหนักอะ
5 บาทค่ะ
อืม
อันนั้นก็พ่อให้หนึ่งเสร็จตอนกลางคืนนึกว่าแม่ให้แรงแล้วเพราะว่าอุ้ยสงสัยนึกว่าให้กระเป๋า
อ่า
อ่า
แต่ความจริงพอเปิดมาเป็นเงินตั้งหนึ่งก็คือล้านหนึ่ง
อ๋อ
ในขณะที่ตอนแรกอะตอนที่เราไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้อะไรใช่ไหมเราก็แบบให้ iPhone คนละเครื่องโทรศัพท์คนละเครื่องเครื่องใหม่ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันเกิดอะไรก็ให้
เออ
อืม
พ่อกับแม่
เออ
ไม่ทุกคนเล่นใหญ่มาก
โอ้แต่คือแม่ลีนี่คือเซอร์ไพรส์เราเลยว่าเกินที่เราคิดว่าเขาจะให้ขนาดนี้
เออ
แต่คนที่เซอร์ไพรส์มากกว่าหนูก็คือน้องชาย
อ่า
อืม
ยืนจิกหัวตัวเองไงว่าแบบแล้วฉันล่ะ
เออ
<laughs> แล้วฉันล่ะ
เออเออ
อืม
อยากเกิดทุกวันเลยไหมคะแก้มบุ๋ม
ก็ <laughs> ดีนะคะ คนเราเลือกเกิดได้หลายรอบได้ไหม
หนึ่งหนึ่งแต่
เรียกว่าเป็นปีที่ได้ของขวัญวันเกิดที่แบบฉ่ำแล้วก็จุกสุด
จุกมากค่ะ
อืม
เออ
คือไม่รู้ว่าปีหน้าจะให้อะไรใครตอบแล้วอ่ะแม่เราต้องให้อะไรอ่ะเงินก้อนนี้เก็บคืนแม่ไหม
อืม
เออใช่ไหม
แต่เขาบอกเหมือนว่าถ้าเราได้ของขวัญเท่าไหร่เราต้องให้คืนอีกเท่าหนึ่งนะ
นี่แหละเป็นความคิดของแม่แน่ๆเลยเอาจริง ไม่แต่เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเราก็แบบให้แม่ไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแม่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ของใครยังคงคอนเซ็ปต์ของคุณลีอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อ
อืมื
ม
แม่ได้บอกไหมคะว่าจะต้องเอาไปใช้อะไรยังไงใน1 ล้านบาทหรือตามสบายตามสะดวกของเราเอง
เขาไม่บังคับอะไรค่ะเขาให้ก็คือให้มาเลยค่ะไม่มีแบบเก็บไว้ใช้นะเก็บไว้ต่อยอด
อืม
เขาก็แบบให้ แล้วเขาก็แค่บอกว่าขอถุงกับกล่องคืนด้วยเพราะแม่จะไปใส่ของต่อ
<laughs> แล้วคุณเอาไปเก็บไปที่ไหนของขวัญปีนี้มันเยอะมันล้นขนาดนั้นคุณแก้มบุ๋ม
เออ
มันเป็นความลับค่ะ จะไปชี้โพงให้กันรอบมันเป็นไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
<laughs> เออ
อ่าอ่ะได้ของมาไม่พอคุณยังมามีดวงดีอีกคนบอกว่าถูกหงถูกหวยไปอีกมันคืออะไรดวงมันอะไรมันแต้มบุญมันเยอะขนาดนี้แก้มบุ๋ม
อ่ะมีเรื่อง เออ
จากป้ายแดงของเรา
เอาจริงๆไหมคะมีใครได้เห็นไหมคะว่าก่อนหน้างวดที่หนูจะถูกหวยเนี่ยอีก8
อืม
9ใบ10ใบเนี่ย หนูซื้อหวย1,000ใบนะ
จริงเหรอ
เออใช่ใช่
จริงเหรอ
มี
ใช่ใช่
ได้ดูไหมมีใคร
รอบนึง
ใน YouTube ไง
ได้เห็นไหม แล้วไม่ถูกสักใบนะ
พันใบเลยเหรอ
ถูกแค่ใบเดียวนะคอนเทนต์เนี้ย
เออเออ
อืม
ใช่ค่ะพี่เป็นแสนค่ะ
เออ
ให้ถูกกลับมารอบนี้แค่ 20,000 เองนะ
โอ้
แล้ววันนั้นเอาข้าวไปเลี้ยงน้องข้าวน้องแล้วหักทุนอีกเท่าทุน
อืม
เออ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ปีนี้ ทางสลากกินแบ่งเขาได้ทำการจ้างหนูแล้ว
อ่
หนูถือว่าปี
อืม
า
นี้บวกลบคูณหารแล้วหนูยังได้กำไรอยู่
อ่
อ่
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นดวง
า
า
เฮงสุดๆเลยใช่ไหมครับปีนี้
ก็ได้อยู่ค่ะขอให้มันอยู่นานๆ
เออ
เอาอีกไหมคะงวดนี้
เอ้ารออะไรอะคะ
มียังไงในอกในใจบ้างไหมคะตัวเลข
ไม่มีค่ะอย่าถามถึงตัวเลขค่ะ
เออ
เออ
ไม่ใช่อะไรนะเวลาที่หนูผิดอะมันก็ผิดไงเวลาถูกมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ
อืม อืมคนหลังบ้านมาเยอะไหมครับแบบว่ามาขอหวยขอเลขเงี้ยคุณ
ขอบ่อยหนูไปเห็นนะเขาแบบดาราคนไหนถูกหวยบ้างเสร็จหนูก็ไปดู ที่หวยออกก็รีบบอกเลย หนูก็แบบเอ้าแล้วไม่ออกแล้วจะรู้ได้ล่ะจะออกอะไรอะไรเงี้ยก็แบบแหมอยากไปเม้นอยู่แต่ก็พักก่อน
อ่า
อย่างงวดที่จะถึงนี้มีซื้อบ้างยังคะ
มีเลขในใจไหมเออ
ยังค่ะ
ยัง
เราต้องใกล้ๆค่ะเดี๋ยวแบบ
เวลาซื้อเราเซ็นจากอะไรคะ
เซ็นจากพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูถูกเพราะว่าพี่เลี้ยงบ่อยมาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
พี่เลี้ยงค่ะ
ไอคิวชอบซื้อหวย
โอ้ยคิวไม่ได้ค่ะ <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อยเอาหวัดมาติดต่างหาก
แล้วคุณเหมาแผงเลยไหมครับคุณแก้ม
ก็บ่อยนะคะแต่ว่าเราไม่อยากพูดเยอะแล้วไงว่าเราเหมาแผงเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็
โอ้จะยกแผงไป
ไม่เหมา
พี่เหมาหนูหน่อยไหม
คือชอบเหมาแผงใช่ไหม
ไม่เราก็ดึงคร่าวๆ
เออ อ่าแต่จะมีแผนไปซื้ออีกพันใบไหมมีไหมในอนาคต
อ๋อ
พักก่อนค่ะ
เดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหม
ว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นละ
เดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหม
เออ
มันแบบไม่คุ้มเลยอ่ะ
อ่า
เพราะรอบก่อนที่เหมาใช่ไหมพัน 500ใบหรือ1,000ใบอันนั้นถูกเยอะถูกรางวัลที่4รางวัลที่5แล้วก็ถูก2
อ่ะ
อืม
ตัวอีกแต่รอบนี้คือแบบหน้าชา
อ่าแต่ก็ไม่ได้คือ20,000แล้วนี่ไงเออก็ยังดีกว่าไม่ได้
ซื้อ100,000
<laughs> อ่ะคุณอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อ่ะคนมาทักอะ
คุณแจ็คกี้เขาเอาไปหาคุณบีค่ะ
อ๋อ
พระแม่บี
พระแม่ละบี
พระแม่บีค่ะคุณ
พระแม่บี
หลังจากมีคุณเป็นแบบประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างไปแล้วอะไรอย่างนี้ยัง
เออรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
ไงคะ
พระแม่บีขึ้นแท่นแล้วตอนนี้
ขอให้พระแม่บีจงเจริญ <laughs> ไม่ก็ดีเพราะว่าพี่บีเขาเป็นคนน่ารักใช่ไหมแล้วก็แบบ
เออ
เขาน่าจะมีผู้ชายเพชรเม็ดงามอยู่ในมืออีกเยอะ
อ่
อืม
เพราะเขาก็แอบกระซิบพี่พีว่าฉันก็ยังพอมีเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้น้องสักหน่อยอะไรอย่างงี้
า อื
ก็สักหน่อยพี่
ม อืม
จัดสักหน่อย
อ่าแต่ของเราก็คือเห็นผลมากๆเลย
คะ
ก็เราก็บอกเราก็เห็นผลไงของเราเขาคนก็เลยอยากได้แบบนี้บ้างอย่างนี้
แต่จริงไปทุกวันเนี้ยคนชอบบอกว่า เห็นหน้าปุ๊บอะเขาจะเรียกแต่ว่าพี่พีทแล้วค่อยหันมาเห็นหนูเอ้ากบ
อ่า <laughs> เราไม่สำคัญแล้วอย่างนี้เหรอ
เราไม่สำคัญแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนก็เรียกแต่พี่พีทพี่พีทและเป็นโทนเสียงเดียวกันคือพี่พีทอย่างงี้
อ่าแต่พอเสียงหาเราเป็น
ค่ะ
กบเงี้ย
เอ้ากบ
<laughs> แบบมาทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
แบบเอ้าจะถ่ายรูปกับพี่พีทถ่ายด้วยก็ได้ถ่ายรวมกันเลยค่ะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วต้องบูชาหลงบูชาเหรียญของแม่บีไหมคะคุณ
อ่าใช่ใช่
ว่าแบบ
เขาจะทำมาจริงไหมเนี่ยเอาจริง
เอาเห็นก็บอกเออ
ไม่แน่นะ
ๆหรือ
เห็นก็
คุณ
ว่าเราจะเป็นคนเริ่มสร้าง
พูดอยู่ไง ดีไหมเออ
เออสร้างเหรียญไงแม่บี
ได้หรอได้ไหมหรือว่าเอาเป็นแบบยันติดหลังโทรศัพท์
เออ
ถ้าเกิดทำมาบูชาไหมคะ
บูค่ะ
ถ้าได้อย่างพี่ก็พี่พีชบู
ถ้าได้อย่างแก้มบุ๋มก็บู
อยาก
ค่ะ
ค่ะ
ได้วาสนาสักเสี้ยวหนึ่งค่ะ
แล้วคุณแจ็คกี้เขาว่าไงบ้างอะคุณเขามาปรึกษาคุณไหมคะ
เขามาปรึกษาไหมเออ
หุยไม่ค่อยตอบไลน์
จริงเหรอไม่
เร็วป่ะอุ้ย
ไม่
แย่แย่เนอะ
หมายถึง หมายถึงว่าเราไม่ตอบไลน์น้อง
น้องอะมี DM มาบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้มีไลน์ส่วนตัวไง
อ๋อ
แต่ว่าหนูว่าเป็นแค่ทางผ่านเป็นแค่ตัวแบบนำเฉยๆนึกออกไหมน้องเขาต้องไปหาต้นตออย่างนั้นถูกต้องแล้ว
อ่า อ
อืมื
ม
เขา DM มายังไงบ้างคะ
เขาบอกแล้วว่าไง
คุยเล่นปกติค่ะคุยเล่นปกติ
แล้วพอคลิปมันเป็นไวรัลพอมันออกมาเป็นแบบในโซเชียลคุณรู้สึกไงบ้างครับแบบคนให้ความสนใจเยอะมาก
รู้สึกยังไงบ้างกับพระแม่บีใช่ไหมคะ
กับคอนเทนต์นี้ ใช่
อ่า
จ้างงานพี่บีเยอะๆนะคะพี่บีเป็นคนน่ารัก
เออ
อืม
โซลิจ้างไหมคะ
อ่า
จ้างเพิ่มไหมคะ
เออ
มี
เอ้ามันมีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า คือปีนี้ก็ถือว่าแบบเป็นปีที่ lucky love lucky in game ทุกอย่างคือแบบว่าเราก็ถือว่าแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าคือเอาง่ายว่าไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังแบบเป็นแบบ working woman อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบ คือทำไมเราถึงยังทำงานยังแบบ
ไลฟ์
สู้ต่อ
ทำไมเรายัง
สดใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเยอะอยู่
ยังไลฟ์สดใช่ไหม
ทำงานเหมือนร้อนเงินอ่ะ
เออทำไมยังไลฟ์สดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเป็นว่าถามว่าปีนี้หนูแบบปังจริงไหมหนูปังจริงหนูซื้อบ้านใหม่หนูซื้อรถใหม่หนูทำทุกอย่างหนูแบบนอกจากของตัวเองแล้วทุกคนก็ยังแบบเปย์ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนรักหรือว่าคนรอบข้างก็ตาม
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนโควิดทุกคนแย่ไหมคะ
อืม
เราเคยอยู่จุดที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานแต่ว่าเงินมันไม่ได้หมุนได้คล่องอะแล้วเรารู้สึกว่าณวันนี้ที่เรามีแรงทำงานอะทำไมเราไม่ทำงานแล้วเก็บมันไว้เยอะๆอะหนูก็แค่รู้สึกเน้นว่าต่อให้มีแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราต้องใช้อีกทั้งชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำไปถ้าเรามีแรงเราก็ทำไปแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบเรามีโอกาสได้ทำอะเราก็ทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อย่างเวลาเราไลฟ์แล้วมีคนมาทัก
แค่นั้นเอง
เออ
แบบเออรวยอยู่แล้วมีแฟนก็รวยทำไมต้อง
มันปีดไหมคุณ
มันปี๊ดมันรู้สึกแบบ
ก็เลยแค่บอกว่าสู่รู้นั่นนะ
เออเออ
คือคนมาทักเยอะเหมือน
มัน
เออ
กัน
เออมันเหมือนกับดูถูกเราอย่างนี้ใช่ไหม
มี ไม่เราก็บอกว่าดูหนูเป็นตัวอย่างค่ะ
อืม
อืม
เก็บหนูไว้เป็นตัวอย่างค่ะแบบหรือถ้าพี่สุขสบายอยู่แล้วก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เราก็ตอบแบบ ตอบไปเฉยๆไม่ได้อะไรนะไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าก็แค่พูดปกติ
อืม
อืม
จริงๆเราก็ enjoy กับการไลฟ์สดขายของอยู่ตลอด
พื้นฐานเราเหมือนชอบ
สนุกค่ะถ้าเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยช็
อืม อืม
อตใหม่เนอะแบบถ้าเกิดอยู่ในนั้นอะมาเลยมาเดี๋ยวคุยกับกล้องอะมาสิคะพี่มาสิคะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเล่นได้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพี่พีทเขามีแบบว่าเบรกเราบ้างไหมว่าเบางานลงหน่อยอย่างเงี้ยแกหมู
พี่มีมาอะไรด้วย
พี่พีเขาไลฟ์ด้วยค่ะ
เออ
ทุกวันนี้ของครึ่งบ้านคือของพี่พีท
จริง
ของพี่พีทครึ่งนึงของน้องชายครึ่งนึงของตัวเองทุกวันนี้ก็คือเป็นทางผ่านให้ทุกคนขายของ
เออ อ๋อ
เขาบอกมาว่าถ้าเกิดแต่งให้งานเบาลงอะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ยเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองเงี้ย
เขามีห้องไลฟ์สดให้หนูแล้วค่ะ
โอ้ เอาแล้ว
เตรียมจัดแจงสร้างมาให้เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เขาทำบ้านข้างหลังข้างหน้าเป็นโรงเลยว่าอันนี้ขายของนะแล้วก็แพ็ค
เออ
อืม
ของมีชั้นนี้แล้วก็เผื่อทีมงานมาสามารถนอนที่นั่นได้ชั้นบน
ก็คือจัดสรรไว้ให้เรียบร้อย
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือเขาบอกว่าแต่งไปสมมติว่าบ้านยังไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่ว่าที่ทำงานหนูเสร็จแล้ว
เอออุ๊ยสาย
ต้องทำ
ก็คือต้องทำงานเหมือนเดิม
support
ก็คือต้องทำงานค่ะ และต้องช่วยกันทำงาน
ต้องเก็บเสียงอย่างดีไหมครับคุณ ลงไปลงไปต้องเก็บเสียง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเสียงหนูอะ มันเพลิน
เออ
โอ้ยบ้านข้างหลังมันคลอง
อืม
เออ
ข้างหน้าเป็นคูน้ำข้างๆมัน อะไรนะ
ป่า
ป่า
เออ
ฝั่งนี้เป็นโรงเรียนเป็นตึกกลางคืนไม่มีคนอยู่
เออ
ชิลแหกปากให้เต็มที่
อืม แต่ก็คือเราก็ขึ้นชื่อว่าเราเป็นคนขยันนะเนาะ ก็คือเราก็ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วไม่ต้องมาเป็นห่วงเราว่าเราต้องแบบทำงานเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ หนูว่าหนูทำงานแล้วหนูมีความสุขค่ะ
อืม
ถ้าหนูไม่ทำงานหนูอาจจะนอนเปื่อยติดเตียงอยู่อะไรเงี้ยพักก่อน
แล้วคุณอยากจะบอกอะไรไหมครับคุณที่แบบยังมาแซะคุณใน
เออ
มาแซวว่าเออ
ไลฟ์สดหรือในคอมเมนต์อย่างเงี้ยคุณ
ไม่ค่ะเพราะว่าบุ๋มเป็นผู้มาก่อนการอยู่ละ
เออ
ไม่ใช่เลยนะเพราะว่าจำได้เลยตอนแต่ก่อนสมัยตอนที่โลกแบบออนไลน์ยังไม่ดังใช่ไหมคะแบบไม่ค่อยปังขนาดนี้หนูไลฟ์ขายของตั้งแต่แรกๆคุณตาข้างบ้านข้างหมู่บ้านอย่าใช้ความว่าในหมู่บ้านเพราะเขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านหนูข้างหมู่บ้านเขาก็ปั่นจักรยานผ่านมาเนี่ยบ้านดาราตกอับ
อืม
อืม
ชอบขายของขายหวยขายนู่นขายนี่เลยเงี้ย หนูก็เลยแบบ
แล้วไงล่ะ
ไปแถวหน้าบ้านเขาบ้าง ขับรถคันใหม่ไป
อ่า ขับไปเฉย
หนูขับไปเฉยๆเขาขับผ่านไปเล่นๆได้ไหม
เออ
เปิดกระจก
รอบหน้า เดี๋ยวเปิดกระจกรอบหน้า
เออ เออ
แล้วแต่ไปเป่าด้วย
เออหรือไม่ก็กรีดสักทีหนึ่ง
ชีวิตตกอับเนี่ยเหรอ
ไม่แต่หนูรู้สึกว่าอาชีพไหนอะมันก็แบบมันก็ทำงานเราขยันได้ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอออืม
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
แล้ว
ตอบกี่ทีก็มงที
คุณตานั่ง